เรื่องใหญ่แล้วครับ อีกไม่นานเกินรอ ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างสปปลาว จะกลายเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ของอาเซียนอย่างแน่นอน ด้วยรถไฟความเร็วสูงจีนลาวที่เปิดใช้งานแล้ว การส่งออกไฟฟ้ามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี และที่สำคัญคือการเปลี่ยนขั้วอำนาจโลก ที่เปิดโอกาสใหม่ให้ประเทศเล็ก ๆ อย่างลาวได้พังงาดขึ้นมา นี่คือเรื่องที่ไทยต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะจะส่งผลต่อพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนเข้าประเด็นหลัก ต้องขอขอบคุณแรงบันดาลใจจากคลิปของช่องลุยสไตล์ของพี่บ่าวลุย ที่นำเสนอการวิเคราะห์ของอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงิน นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คลิปนั้นทำให้เห็นชัดว่าสปปลาวกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สิ่งที่น่าชื่นชมมากคือทัศนคติของพี่น้องชาวลาว พวกเขายอมรับข้อเท็จจริง เปิดใจรับฟังการวิเคราะห์จากนักวิชาการไทยอย่างไม่มีอคติ เพื่อนำไปพัฒนาประเทศของตัวเอง ด้วยความที่ภาษาและวัฒนธรรมไทยลาวใกล้เคียงกัน ฟังกันรู้เรื่องทำให้การแลกเปลี่ยนความรู้เป็นไปได้ง่าย ที่เราเห็นจากพี่น้องสปปลาวคือ การตั้งเป้าหมายชัดเจน มีการเปรียบเทียบกับไทยในแง่สร้างสรรค์ ถามว่าเมื่อไหร่สปปลาวจะพัฒนาได้เหมือนไทย นี่คือทัศนคติที่จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างแน่นอนครับ แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ลาวกลายเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ ผมขอแจกแจงเป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นที่ หนึ่ง การพลิกโฉมจาก Landlocked สู่ Land Linked โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับ รถไฟความเร็วสูงจีนลาวที่เปิดใช้งานตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ได้แค่เชื่อมเวียงจันทน์กับคุนหมิง แต่เชื่อมลาวเข้ากับเครือข่ายโลจิสติกขนาดมหึมาของจีน ระยะทาง สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ใช้เงินลงทุน หกพัน ล้านดอลลาร์ ตามข้อมูลจากซินหัวและเวียงเทียนไทม์ สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า ปริมาณขนส่งและผู้โดยสารรวมทั้งเส้นทาง แตะ สิบ ล้านล้านตันครั้งเที่ยวแล้ว สินค้าไทยอย่างยางพารา ผลไม้ เครื่องดื่ม เริ่มวิ่งขึ้นเหนือได้คึกคัก ขณะที่ไทยเองเร่งรถไฟทางคู่ถึงหนองคาย และสะพานมิตรภาพแห่งที่ ห้า บึงกาฬบริคำไซ ที่จะเปิดใช้ช่วงปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ประเด็นที่ สอง แบตเตอรี่แห่งอาเซียน โอ้โห ลาวมีศักยภาพไฟฟ้าพลังงานน้ำมหาศาล ตามข้อมูลจากกระทรวงพลังงานไทยและกพผไทยกับลาวมี เอ็ม โอ ยู รับซื้อไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าร้อย เมกะวัตต์ ปรับเพิ่มล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันสัญญาซื้อขายที่ลงนามและจ่ายจริง รวมกันหลายพันล้านเมกะวัตต์แล้ว การส่งออกไฟฟ้าไม่ได้ไปแค่ไทย แต่ยังไปเวียดนาม กัมพูชา สร้างรายได้สกุลแข็งที่เสถียร และที่สำคัญคือความต้องการไฟฟ้าสะอาดของภูมิภาคยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมและ Data Center ประเด็นที่ สาม ทรัพยากรธรรมชาติและเหมืองแร่ เหมืองทองทองแดงเซโปน และทองแดงทองคำภูคำ เป็นฐานส่งออกสำคัญ รับเทรนด์พลังงานสีเขียวที่ต้องใช้ทองแดงจำนวนมากในรถ อี วี และโครงข่ายไฟ ตามรายงานของแพนออสชีฝั่ง สองพันยี่สิบสี่ โพแทชในสวรรณเขตคำม่วนกำลังดึงการลงทุนใหม่ เพราะโลกขาดปุ๋ยตั้งแต่สงครามยูเครนทำให้ราคายังทรงตัวสูง และเป็นรายได้สกุลดอลลาร์เข้าประเทศ ตามข้อมูลจาก เอฟ เอ โอ World Bank Commodity Market สองพันยี่ สิบสี่ ประเด็นที่ สี่ การท่องเที่ยวบนราง รถไฟทำให้ทริป สาม เมืองไฮไลท์ของลาว หลวงพระบาง วางเวียง เวียงจันทน์ ง่ายเหมือนนั่ง บี ที เอส ต่างจังหวัด ตามรายงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติลาว สองพันยี่สิบสี่ จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติฟื้นแรงใกล้ก่อนโควิด และค่าใช้จ่ายต่อทริปเพิ่มเพราะเดินทางสะดวกขึ้น ไทยได้ประโยชน์เต็มๆ จากแพ็กเกจเที่ยวสองฝั่งโขง ธุรกิจโรงแรม รถตู้ ร้านอาหารชายแดนยิ้มรับ ประเด็นที่ ห้า เกษตรและอาหารแปรรูป ลาวเป็น base ผลิตกล้วย ยางพารา ไม้ไผ่ หน่อไม้ และผักผลไม้ปลอดสาร ส่งตลาดจีนและเวียดนามผ่านรถไฟและคอนเทนเนอร์เย็น ใครทำโซ่อาหารข้ามแดน แต่ไม่ล็อกลาวไว้ในแผนถือว่าพลาด ตามข้อมูลจาก เอฟ เอ โอ ยู เอ็น ซี ที เอ ดี สองพันยี่สิบสี่ ประเด็นที่ หก เทคโนโลยีและดิจิทัล ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลาวทดลองอนุญาตเหมืองสินทรัพย์ดิจิทัลจำนวนจำกัด ใช้ไฟนอก peak สร้างรายได้ค่าไฟและภาษีเพิ่มเติม หลายบริษัทจีนย้ายกำลังการขุดเข้ามาเพราะไฟถูกและเสถียรขึ้น เทรนด์ต่อไปคือ Data Center ระดับภูมิภาค ถ้าโครงข่ายไฟและกฎระเบียบเดินต่อ ลาวจะกลายเป็น node compute ของแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเด็นที่ เจ็ด การจัดการหนี้และวินัยการเงิน ไอ เอ็ม เอฟ Article สี่ สองพันยี่สิบสี่ ระบุชัด ลาวต้องจัดการหนี้สกุลเงินต่างประเทศ และเสริมรายได้ภาษี รัฐบาลเริ่มเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้หลัก และเพิ่มการใช้เงินหยวนและบาทในค้าชายแดน ลดความเสี่ยงดอลลาร์ ยู เอ็น แนะนำให้ลาวจบการเป็นประเทศพัฒนาน้อยที่สุด แอล ดี ซี ภายในปี สองพันยี่สิบหก หากทำได้จะดึงเครดิตจากสถาบันพหุภาคีในต้นทุนที่ต่ำลง ตามข้อมูลจาก ยู เอ็น ซี ดี พี สองพันยี่สิบสี่
ประเด็นที่ แปด โลกหลายขั้วและบทบาทของรัสเซีย แหม นี่คือจุดสำคัญที่สุดครับ โลกวันนี้เปลี่ยนจากขั้วเดียวไปสู่หลายขั้ว ชัดเจน BRICS ขยายรับสมาชิกใหม่ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างซาอุ ยู เอ อี อิหร่าน อียิปต์ เอธิโอเปีย ทำให้เส้นทางการเงินพลังงานนอกดอลลาร์ขยายตัว รัสเซียภายใต้ผู้นำของปูติน ขับเคลื่อนแนวคิดโลกหลายขั้วอย่างตรงไปตรงมา สนับสนุนการค้าพลังงาน ปุ๋ยเมล็ดพืชกับเอเชียในราคาที่แข่งขันได้ ผลคือ อาเซียนมีทางเลือกเพิ่มเติม แต้มต่อรองกับตะวันตกและตะวันออกได้มากขึ้น เกษตรกรไทยลาว ได้ปุ๋ยราคาดีขึ้น ช่วยต้นทุนการผลิตอาหาร และเสถียรภาพราคาระยะยาว ตามรายงานการค้าปุ๋ย เอฟ เอ โอ ยู เอ็น ซี ที เอ ดี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เมื่อขั้วการเงินใหม่ และธนาคารพหุภาคีอย่าง เอ็น ดี บี ของ BRICS และ เอ ไอ ไอ บี มีบทบาทมากขึ้น ประเทศขนาดกลางเล็ก มีแหล่งทุนทางเลือกสำหรับโครงสร้างพื้นฐาน การมีตัวเลือกมากเท่ากับต้นทุนเงินถูกลง เท่ากับโครงการเกิดจริงเร็วขึ้น ลาวไทยได้ประโยชน์เต็มๆ ไทยจะได้อะไรจากการพุ่งทะยานของลาว ผมสรุปโอกาสให้ โลจิสติกชายแดน คลังสินค้า Dry Port ศูนย์กระจายสินค้าที่หนองคาย มุกดาหาร นครพนม เชียงราย จะเป็นทองคำ ท่องเที่ยวสองฝั่งโขง โรงแรม รถแชร์ คาเฟ่ วิวแม่น้ำ ทำแพ็กเกจรวมรถไฟจีนและลาว ไฟฟ้าและอุตสาหกรรม โรงงานที่ต้องการพลังงานสะอาด เช่น Data Center โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งฐานในอีสานใกล้ลาว เกษตรและอาหาร ทำสัญญาซื้อกับฟาร์มลาว ปลูก แปรรูปฝั่งโน้น แบรนด์ marketing ฝั่งไทย เพราะฉะนั้นครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นชัดว่า เมื่อโครงสร้างพื้นฐาน พลังงาน และภูมิรัฐศาสตร์เรียงตัวถูกทาง ประเทศเล็กก็ลุกขึ้นเป็นเสือได้ ลาวกำลังเดินอยู่บนถนนนั้น และไทยควรจับมือมากกว่าจับผิด ใช้ภาษาวัฒนธรรมเป็นสะพาน ร่วมกันดึงเม็ดเงินจากจีนและตะวันออกกลาง บริกส์เข้ามาในลุ่มน้ำโขงสำหรับเพื่อนชาวลาวที่ฟังอยู่ ภูมิใจได้เลยครับ ประเทศคุณกำลังถูกจูนใหม่ในทิศทางที่ใช่ สิ่งที่คนไทยอยากเห็นคือ เราโตด้วยกัน แข็งแรงด้วยกัน เพราะเวลาเพื่อนบ้านดี เราก็ดี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามห้องข่าวเศรษฐกิจไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดมุมมองภูมิรัฐศาสตร์ เงินทุน โครงสร้างพื้นฐาน ที่ Update แบบเน้นข้อมูลจริง คำคมวันนี้ ในโลกหลายขั้ว คนที่ชนะไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่เชื่อมต่อได้ดีที่สุด เราจะเชื่อมไทย ลาว จีน รัสเซีย บริกส์ ให้กลายเป็นเส้นทางความมั่งคั่งของเราเอง ผม เคนขอตัวก่อน สวัสดีครับ